สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอ่ะ นี่เราเล่นเกม Tom and Jerry กัน ก่อนอื่นเรามาสมัคร ไอ ดี ก่อน ตั้งชื่อเป็น ชื่ออะไรดีวะ โชด indy แล้วกันนะ
เอาไปใครไม่เอา
สมัครเลย เกมนี้ยอดฮิตเลยในวงการเกมมือถือ
เช้ายังจับมาทำ
มันเป็นการที่เล่นแล้วฟินมากเลยนะเกมนี้
โอ้อากาศดีเว้ยไม่ไปไหน
สุดยอดดี จัดมาเลย จัดมาเลยนะสองดอกขอเป็นสองที่ เอาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็น เป็นหนูหนู เออหนูเลยหนู นั่นแหละหนูโดนบีบหนูโดนแมวดุโดนแมวดิบีบ ไอ้ สมัครสิอ้าวไม่ไม่สมัครอะ อะไรวะ ตั้งชื่อไม่ได้อีก เว้นระยะห่างไม่ได้ ต้องตั้งชื่อให้ติดกัน ร้อยสำเร็จ มาแล้วครับ โอ้โหแมวเอาเอาฟาดเอาเอาฟาดนี่ ฟาดนี่ วิ่งเลยวิ่ง วิ่ง เริ่มวิ่งหนีได้
อากาศดี
กดไปเลย มาแล้ว Tom and Jerry
น้ำไม่แม่
ชีส เอาครับวันนี้วิธีการเล่นนะ ก่อนอื่น เราก็ต้องกดปุ่มทั้งสองข้าง เพื่อเป็นการ เคลื่อนที่ของตัวละครนะ การบังคับกดปุ่มกระโดดค้างไว้เพื่อทำการกระโดดให้สูงขึ้น อ่ากดปุ่มนี้กระโดดเลย เป็นไงต่อกระโดดข้าม กระโดดข้ามเหรออ๋อกระโดดข้าม กดกระโดดปุ๊บโอเค เป็นไปได้สวย อุ้ยเจอชีสยักษ์แล้วเก็บไป โอเค เสร็จแล้วทำไงต่อ ให้กระโดดลงใช่ไหม โอ้โห เสร็จแล้วเอาผลักชีสยักษ์เข้าไปในรูหนูได้เลย แต่ชีสมันใหญ่นะ แล้วจะยัดเข้าไปได้ยังไงอ่ะท่านผู้ชมฮะ เลยยัดเข้าไปผลักโอเค กดปุ่มนี้เพื่อเป็นการผลักชีส เข้าไปในบ้านหนูนั่นเอง โอเคได้แล้วอันนี้เป็นการเพิ่ม skill ใช่ไหม เพิ่ม skill ไป โอเค skill เป็นเนาะอะไรเนี่ยอ๋อค้อนทุบเหรอโอ้โห เสร็จแล้วก็กระโดดลงบันไดซะ ทอมอยู่ไหนทอม เอ๊ะไม่มี กดปุ่มปฏิบัติการเพื่อเปิดประตู โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง กดค้างไว้เพื่อกระโดดขึ้นบนเปียโน กดไป อุ้ย มีเสียงด้วย แมวมันจะเข้ามาไหมเนี่ย มันได้ยินเสียงเนี่ย ยกชีสขึ้นมาแล้ว ทำไงต่อ ลงมา เอาชีสใส่เข้าไปในบ้านเลย โอ้ เจอวิญญาณแมวแล้ว เอ้ย แมวยังไม่ตายนี่หว่า ทำไงดีวะไอ้สัสเออบูอุ้ย ฟาด แมวฟาดกู เจอค้อนยักษ์กูไป ค้อนยักษ์ สิบกิโลกรัม โอ้แม่มันน้อยไป สิบตัน ทุบหัวเขาให้ ภารกิจสำเร็จแล้ว ขั้นตอนการสอนเสร็จสิ้น โอ้ ก็เล่นเป็น ก็เล่นไม่ได้ยากเลยนะ ยินดีด้วยคุณได้รับไอเทมใหม่ โอ้ดี เหรียญ เหรียญทอง สามสิบเหรียญใช่ไหม ดีจังเลย เอาไปใช้ทำอะไรได้มั่ง รอโหลดแป๊บ โอ้ ชีส หนูได้ชีสแล้วค่ะ ว้าว ชีสเบลล่าเลย หนูหิวชีสค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปหาชีสให้นะ ในบ้านของทอมอะ หิวมากเลยครับ อยากกินชีสมากเลย นายนี่มันหิวอะไรนักหนา เอาเลยทัฟฟี่ เดี๋ยวเจอรี่จะไปหาชีสให้ทัฟฟี่เองนะ เจอรี่จะรู้ว่าข้างนอกมันอันตรายมาก ใช่แล้วเจอรี่ เจอรี่ เจอรี่ ผู้ใหญ่ของนายพักอยู่บริเวณใกล้เคียงพอดีเนี่ย โอ้ ส่งจดหมายไปให้ใครเนี่ย ใครไม่รู้ไม่รู้จัก ทัฟฟี่ หิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว พี่ใหญ่จะกลับมาเมื่อไหร่นะ น้องชายที่รักพวกเรามาแล้ว มาตอนไหนวะไอ้สัส ตื่นมาขึ้นว่าพี่พี่ใหญ่ในที่สุดก็กลับมาแล้ว ซับไตเติลจะออกไปเร็วขนาดไหนเนี่ยอ่านไม่ทันไหม พี่ใหญ่ของเจอรี่ทอมได้เอาชีสไปซ่อนไว้แล้ว ต้องหายากแน่นอนเลยเนี่ย น้องชายที่รักไม่ต้องเป็นห่วง ครั้งนี้เอาหุ่นยนต์หนูมา อ๋อสแกนเพื่อหาชีสใช่ไหม ได้เลย ทัฟเฟ่ หุ่นยนต์หนูที่สามารถตรวจตาชีสได้งั้นเหรอ โอ้ดีเลยเยี่ยมเลยอ่ะเฮ้อ มันจะมีแผนตอนนี้มันจะมีการมีแผงควบคุมกดปุ่มก็จะบังคับตัวหุ่นยนต์นี้ไปหาชีสกันได้เลยเนาะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะ เริ่มกันเลย เริ่มปฏิบัติการหาชีส ยินดีด้วยเจอรี่เจอรี่ นายพบเค้กอีกแล้วเค้กอะไรวะกูไปหาชีสไม่ได้หาเค้ก what the fuck เข้าใกล้แล้วเฮ้ยเราเห็นชีสแล้วเหรอขณะนี้หุ่นยนต์กำลังลาดตระเวนในสนาม เพื่อหาชีสนั่นเอง เร็วๆเลย พี่ใหญ่สั่งแล้วจัดไป เออขึ้นมาขึ้นขึ้นเออนั่นแหละโอ้เจอชีสแล้วแป๊บเดียวเอง ดวงดีจังเลยดวงดีมากเลยสัตว์ งานลาดตระเวนชีสยักษ์ภารกิจของหุ่นยนต์หนูสำเร็จแล้ว นายตัดมุมกล้องกลับมาสิโอ้ได้เลยโอ้วาร์ปไปได้เลย ไฮเทคจังวะ แมวยังไม่มีแบบนี้เลยวะ ต่อมาฉันจะช่วยเฝ้าที่ห้องลาดตระเวนนะ โรบินฮูดและโจรสลัดจะไปทำภารกิจเพื่อปฏิบัติการได้เลย เข้าใกล้ประตูแล้วกดปุ่มออกจากรังอ๋อโอเค อันนี้มันห้องอะไรห้องครัวใช่ไหมไม่ใช่ห้องนั่งเล่นนี่ มีเตาผิงด้วย ขนย้ายชีสกันเลย go let's go ไปเร็ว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 โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย ชีสมันใหญ่กว่าตัวอีก พักพักพักโอเค ผลักชีสเข้าไปอ่าเรียบร้อยภารกิจสำเร็จลิ่น สำสำเร็จไปหนึ่งแล้วฉันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วโอเค ไม่อดตายแล้วสินะ ทุกคนออกแรงอีกหน่อย เยี่ยมมากเลยมีชีสให้กินแล้วว้าวทอมมาแล้วว่ะท่านผู้ชม เร็วแย่แล้วทอฟฟี่ถูกทอมจับตัวไปแล้วเชลเล่อ่ะเออไม่ต้องกังวลไป ฟังคำสั่งของฉันก่อนอื่นนายเข้าไป จรวดอย่างช้าๆแล้วกัน ทอมมันรังแกข้าฉันกลัวมาก เฮ้ยเจอทอมแล้วเสร็จแน่ฉันจะปาลูกกอล์ฟนี้ใส่หัวมึงให้โนเลย ไม่ต้องตื่นเต้นไปนายหยิบลูกกอล์ฟขึ้นมา แล้วค่อยเอาลูกกอล์ฟเนี่ย ฟาดบนหัวมันมากเลย นี่ไง ไม่สะเทือนสักนิดบ่ะ ทอมถูกตีจนมึนหัวชั่วขณะโอ้มันเป็นการสตันนั่นเองนะ เฮ้ ช่วยทอฟฟี่มาเฮ้ได้แล้ว ช่วยเหลือง่ายจังวะโอ้ดีจังเลย เฮ้ เจอเจอรี่แล้วจ้า เจอรี่ ขอบคุณนายมากนะ ที่ช่วยเหลือทอฟฟี่ นายใหญ่บอกโรบินฮูดอะไรมันว่าอ่านไม่ทัน ผู้ใหญ่ของเจอรี่รู้หนูถูก เศษชีสอุดตันอยู่พวกเราต้องทำลาย เศษที่มันอุดตันบ้านของเรานะ ไม่งั้นเราจะเข้าบ้านของเราไม่ได้นะ จัดไป ทอมมาอีกแล้ว ไอ้แมวบ้านี่มันหิวหนูหรือไง หนูแถวบ้านอื่นก็มี ไปหากินที่อื่นไป เอาลูกกอล์ฟมา ทำลายรูกำแพงมันซะ เชอรี่เปิดรูกำแพงได้แล้ว คนรีบหนีกันเถอะ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น โอ้ บ้านกูมีแต่ชีส สุดยอดมากเลย ภารกิจสำเร็จเล่นลุล่วงไปด้วยดี การสอนเสร็จสิ้น สุดยอดมากเลย ทำไมมันง่ายอย่างนี้ฟะ ยินดีด้วยคุณได้รับไอเทมใหม่ โอ้ เอาไปทำอะไรได้มั่งนี่ ซื้อไอเทมใช่ไหมโอเค บ๊ายบาย